สำหรับข่าวกีฬาในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในประเด็นเรื่องของการอบรมนะครับการสัมมนาครับเรื่องของทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับที่ได้ยกระดับคนวงการกีฬาครับเปิดโครงการ 2 เส้นทางสร้างอนาคตในโครงการ NSDF Next Play Next Step นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น โครงการที่
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเลยล่ะ
เริ่มต้น ถือว่าเป็นการโครงการที่เริ่มต้นนะครับที่ดีนะครับซึ่งโครงการนี้มีจัด4วันด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งวันที่1กับวันที่2เนี่ยเป็นการจัดในเชิงเรื่องของ เส้นทางที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจในวงการกีฬา
ใช่ ใช่
ส่วนวันที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสื่อกีฬา
อืม
นะครับแนวทางการต่อไปซึ่งมีบรรดาน้องๆนักกีฬาทีมชาติและในสมาคมต่างๆเนี่ยเขาร่วมทำการอบรมเนี่ยนะครับ 100กว่า
ใช่ อบรมจำ 150 คนเลยนะ
150 คนนะครับ
ใช่
ซึ่งเมื่อสักครู่ก็มีทางท่าน บิ๊กโต้งนะครับ
ครับคุณกิติรัตน์
ก็คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็มาร่วมด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่3กันยายนที่โรงแรม SC Park โดยทางคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดโครงการ2เส้นทางสร้างอนาคต NSDF Next Play Next Step นะครับซึ่งเป็นโครงการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพให้มีความรู้ความสามารถทางด้านกีฬาควบคู่กับการศึกษาและการฝึกอบรมทางด้านอาชีพเพราะวันนี้ได้รับเกียรติจากทางคุณธนุเกียรติจันชุมนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาชาติแล้วก็คนที่หันหลังเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์หลังดร.ชาญวิทย์ผลชีวินประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมีคุณ อัครรัตน์นิติพลนะครับเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ
โอ้โห
แล้วก็คุณ
ธนิติ
ธตินนท์ศรีชัยครับเอเจนซี่นะครับนักกีฬาแล้วก็อดีตนักเตะทีมชาติไทยรวมถึงบิ๊กจ๊ะสาธิตกิติกุลครับผู้ประกาศข่าวช่อง3บอบูครับ
ครับ
ทาง
บุรณิต
แฟน พันธุ์แท้ของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คุณ วิรวิทย์เจริญเชื้อครับบรรณาธิการบริหารเมนสแตนครับแล้วก็คุณก้านรงค์มาโชคผู้ประกาศข่าวทีเอ็นรวมถึงมนัสบุญจำนง
โอ้ยอดีต
นะครับก็หลากหลายนะครับที่มาร่วมในโครงการของ NSDF Next Play Next Step นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการอย่างที่คุณจุ้ยบอกเป็นโครงการดีแล้วก็คนที่จัดดำเนินการโครงการนี้ก็ไม่ใช่กันที่ไหนเป็นคนในวงการสื่อของเรานี่เองก็คือคุณปูเป้ นายสมฤกษ์อิสรากูลณอยุธยาอดีตผู้อำนวยการฝ่ายข่าวฟุตบอลหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันแล้วก็เป็นผู้ดำเนินโครงการ2เส้นทางสร้างอนาคต พูดอยู่เหมือนกันนะก็บอกว่าทางด้านของคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานแล้วก็คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญด้านกีฬาให้เดินหน้ายกระดับมาตรฐานวงการกีฬาด้วยการเปิดโครงการ2เส้นทางสร้างอนาคต ซึ่งเป็นโครงการพัฒนากีฬาแล้วก็บุคลากรกีฬาอาชีพ ให้มีความสามารถด้านกีฬาควบคู่ไปกับการศึกษาหรือว่าการฝึกอบรมด้านอาชีพ อย่างเช่นอื่นๆ นอกจากการเล่นกีฬาแล้วก็ยังจะมีการอบรมสัมมนา2ครั้ง ซึ่งครั้งที่1เป็นด้านสายธุรกิจกีฬาในวันที่1 ถึง2กันยายนที่ผ่านมา
ครับ ใช่ครับก็ดูจากวันที่1ที่2ที่ผ่านมานะครับก็ทางคุณกิตติรัตน์ ละนองนะครับ ก็ได้ให้ความรู้หลากหลายนะครับแล้วก็มีนะครับหลากหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวีรวิทย์
ใช่
นะครับหรือแม้กระทั่งมนัสบุญจำนงนะครับซึ่งนักกีฬาเนี่ยได้ความรู้เลยนะเพราะอย่างมนัสบุญจำนงบอกว่าเนี่ยคือเขาเป็น นักชกเหรียญทองเขาได้เงินจำนวนมหาศาลกับโอลิมปิกเกม
โอ้โห น่าจะรวยอ่ะ
แต่เขาเนี่ยอย่างที่พี่ดาบอกมันน่าจะรวยแต่ว่าเพลินเนี่ย เขา ถ้าได้เข้ามาร่วมโครงการนี้เขาน่าจะรู้วิธีการเก็บเงินที่ดี
ตอนนั้นเดินทางผิดยอมรับเขายอมรับว่าเขาเดินทางผิดเพราะว่ายังไม่มีใครชี้แนะเข็มทิศตอนนั้นยังมองไม่เห็น
ใช่ ใช่ ถูกต้องนะครับเมื่อเห็นโครงการนี้เกิดขึ้น ก็เลยนำเรื่องของความรู้ของตัวเองเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆนักกีฬา
ครับ
นะครับที่ยังเป็นน้องๆหลายๆคนยังถือว่าเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็ทำให้ได้รับรู้นะครับถึง
ครับ
การที่จะเป็นนักธุรกิจหรืออยากจะเป็นคนที่มีอนาคตที่สดใส
ครับ
นะครับเมื่อได้เงินรางวัลมาแล้วควรจะทำอย่างไรต่อยอดอย่างไรทำให้นะครับมัน สร้างชีวิตนะครับโมเมนตัมใหม่ๆให้กับตัวเองได้นะครับในขณะที่ทางคุณ อัครนันท์นิติพลเนี่ยนะครับเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ย
ด้านหลัง ครับ
ก็ มาพูดหลายคนก็ฟังกันชัดเจนมากฟังกันดีมากนะครับก็ได้ประโยชน์ไปกันเยอะหลายคนเพราะว่าผมดูจากการให้สัมภาษณ์ของบรรดาน้องๆในเพจของฟุตบอล108เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ก็ตามนะครับก็บอกว่าเนี่ยมาฟังครั้งนี้ได้ประโยชน์อย่างมากเพราะว่าทำให้ตัวเองรู้เลยว่าถ้าอนาคตหมดจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปเนี่ย
โอ้โห ใช่ครับ จะต้องดำเนินชีวิตยังไง
อนาคตจะต้องสร้าง ดำเนินการชีวิตอย่างไรสร้างธุรกิจอย่างไรนะครับทำให้ชีวิตสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ซึ่งวันนี้วันที่3ทางอาจารย์หลังนะครับโค้ชหลังนะครับดร.ชาวิทย์ผลชีวินก็นำในเรื่องของประสบการณ์ชีวิต
ใช่ครับ อ่า ใช่
นะครับของการที่เป็นทั้งครูบาอาจารย์
อืม
ทั้งเป็นโค้ชนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับว่า ตัวเองนั้นทำอย่างไรและโดยเฉพาะนะครับ step ในการที่อยากจะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ
อืม
จะต้องทำอย่างไรซึ่งโค้ชหลังนะครับก็ได้ชี้แนะนะครับอาจารย์หลังได้ชี้แนะให้กับลูกๆหลานได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่า มีการถามตอบกันนะครับแล้วก็ ทำให้รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าในวันนี้นะครับก็ที่ฟังกันหลายๆคนก็คงจะได้ประโยชน์
มหาศาลอ่ะ
มหาศาลนะครับสำหรับ การที่ได้ฟังอาจารย์หลังพูดถึงนะครับหลายๆประเด็นนะครับเป็นการถ่ายทอดความรู้เป็นการเปลี่ยนถ่ายนะครับจากรุ่นสู่รุ่นเอาง่ายๆเพราะว่าอาจารย์หลังนี่ก็รุ่นเดอะแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเป็น
รุ่นปู่ถือว่าเป็นรุ่นปู่ได้เลยนะ
รุ่นปู่ใช่มาสอนหลานนะครับก็ให้เห็นสภาพนะครับว่า แนวทางอนาคตเนี่ย ในรุ่นของอาจารย์ชาญวิทย์เนี่ยเป็นอย่างไร ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไร
มุมมองอดีตกับปัจจุบันต่างกันแค่ไหนยังไง
และถ้าเราอยากจะเป็นโค้ชอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพอยากเป็นนักกีฬาที่ดีนะครับก็คงจะต้องประพฤติทำอย่างไรนะครับเพราะอย่างอาจารย์หลังก็พูดถึงเรื่อง attitude ก็ เอาคำย่อ attitude มา
เอามา
แยกออกมาขยาย
ใช่จำแนกเลยว่า attitude แต่ละตัวน่ะมีคะแนนเท่าไหร่ยังไงและ
แล้วมันคืออะไรความหมายอย่างไรนะครับซึ่ง
วิสัยทัศน์คืออะไรใช่
หลายคนก็ได้ความคิดไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยว คนที่จะ มาพูดถึงเรื่องนี้ทั้งโครงการเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังคุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยานะผู้ดำเนินโครงการ2เส้นทางสร้างอนาคตนะครับมาเปิดเผยนะครับกับสิ่งที่ทำแล้วได้ประโยชน์อะไรกันบ้างไปฟังกันครับ
วันถ้าจบไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรกับเด็กตรงนี้กับสิ่งที่มันออกมา
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราได้รับความเชื่อใจจาก กองทุนพัฒนาการกีฬานะครับซึ่งแน่นอนว่าจากประสบการณ์ในการเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาของผมมา 20 กว่าปีเนี่ยการได้สัมผัสกับนักกีฬามาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเรารู้ว่านักกีฬาเนี่ยไม่ต่างจากหมาล่าเนื้อพอเลิกเล่นกีฬาปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาชีพอะไร หลายๆคนล้มเหลวเรื่องการเงินบางคนชนะในสนามแข่งขันเป็นแชมป์มาหมดเลยแต่แพ้ชีวิตจริงหลังเลิกเล่นขณะที่บางคนเนี่ยในสนามแข่งขันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนะแต่เขาสามารถไปประกอบอาชีพแล้วก็สร้างฐานะอย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเส้นทางสร้างอนาคตเนี่ยมันจึงเป็นการ หลายรวมกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารการเงินนะครับการออมเงินท่านกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรัฐมนตรีคลังท่านเป็นวิทยากรเป็นผู้บริหารโครงการให้นะครับ เรื่องของ marketing โซเชียลมีเดียนะครับเรามีคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านมาให้ไอเดียว่าจะทำยังไงถึงจะเป็นนักกีฬาที่ต่อยอดธุรกิจตัวเองได้ เรื่องของสื่อการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เรามีคุณสาธิตมีกุลมีบอบูนะครับมีหลากหลายที่จะมาสร้างทางเลือกให้กับนักกีฬา ที่จะต้องเลิกเล่นกีฬาว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรเขาจะทำชีวิตอย่างไรในขณะเดียวกันในวันแรกเนี่ยนะครับเราเชิญมนัสบุญจำนงซึ่งใครๆก็รู้ว่านี่คือเหรียญทองโอลิมปิกนี่คือฮีโร่ ในสนามแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยนะครับเขาพ่ายแพ้ในเรื่องของการนำเงินรางวัลที่ควรจะเป็นเศรษฐีแล้วก็ใช้เงินอย่างผิดวิธีซึ่งเขาบอกว่าถ้ามีโครงการแบบนี้มาตั้งแต่ในยุคที่เขาจะเป็นนักกีฬาเนี่ย เขาคงไม่หมดหรอกไปทรัพย์สินเงินทองของเขานะครับขณะเดียวกันเรานำคนที่ประสบความสำเร็จอย่างตองกวินที่สะสมเงินเอาไปซื้อกองทุนเอาไปลงทุนจนกระทั่งมีความมั่นคงมาพูดคุยกัน มุมนี้แหละครับที่นักกีฬาไทยเราขาดไม่ใช่นักกีฬาไทยอย่างเดียวนะครับนักกีฬาระดับโลกก็เช่นเดียวกันบางคนเก่งรวยอย่างไม่รู้ตัว แต่ ไม่รู้ว่าจะรักษาทรัพย์สินเหล่านั้นจะต่อยอดเงินทองเหล่านั้นอย่างไร มันจึงต้องตอบโจทย์ด้วยโครงการ2เส้นทางสร้างอนาคต
นะครับก็อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้นะครับเป็นช่วงของพิธีปิดช่วงเวลาบ่าย 3 โมง
มีการสรุปด้วยนะ
ซึ่ง เราจะไปนะครับเก็บ
ใช่
เกี่ยวแล้วก็อาจจะไปสัมภาษณ์บรรดาน้องๆนักกีฬานะครับที่เข้าร่วมอบรมว่า 4 วันนี้คุณได้อะไรบ้างนะครับเราจะมาเปิดเผยกันว่าแต่ละคนเข้าร่วมเนี่ยเพราะมีทั้งนักกีฬาคนพิการมีทั้งผู้ที่
ใช่
ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับทั้งสภาพร่างกายแต่เข้าไปฟังแล้วเปิดโลกตัวเองนะครับ
มันได้แน่นอนอ่ะเพราะว่าอาจารย์หลังพูดเลยบอกว่า ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้าร่วมอบรมครั้งนี้คุณโชคดีมากโอกาสอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วแล้วก็มันเป็นผู้ที่มาถ่ายทอดเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถ
และที่สำคัญก็ถ้าเป็นการอบรมทั่วไปหรือเป็นการที่แบบเข้าร่วมโครงการเนี่ย ถ้าเขาขายกันแบบเป็นแพ็กเกจอ่ะก็หัวหนึ่งก็ตกประมาณ
โอ้โหเยอะนะ
5,000 ถึง 10,000 บาทแต่นี่นักกีฬาฟรีนะครับได้เรียนรู้ได้วิทยากรที่
ใช่ ราคามหาศาล
มีมากประสบการณ์นะครับมาถ่ายทอดให้นะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันปิดยังไงเดี๋ยวเราจะติดตามนะครับเก็บบรรยากาศมาให้นะครับกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่ในช่วงของ
ไปเก็บบรรยากาศนะ รายละเอียด
Sport Tonight ในช่วงแรกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ